สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับช่องไอรี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะไอรี่กลับบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่ยังไม่ได้กลับไปทำงานนะคะเนาะช่วงนี้หยุดยาวหลายวันนะคะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสพาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ ก็ เป็นเห็นรถไอติมพอดีนะคะ ไอติมไผ่สีทองก็เป็นไอติมที่รู้จักกันดีเนาะและก็ขายดีมากๆเลยนะคะ ไปขายที่ไหนก็ขายดีนะคะ ลูกค้ารุมซื้อกันเยอะมากเลยนะคะสำหรับไอติมไผ่ทองเนาะมีให้เลือกมากมายหลากหลายรสชาตินะคะ มีช็อกโกแลตวานิลากะทิ และก็สตรอเบอรี่นะคะ ช็อกโกแลตชิพนะคะเนาะสามสี่รสชาติเลยเนาะก็จะมีใส่ขนมปังหรือใส่ถ้วยหรือจะใส่แบบเป็นหมวกก็มีนะคะ ให้เราเลือกหลากหลายราคาหลากหลายรูปแบบที่แม่ค้าทำนี้ก็คือใส่ถ้วยนะคะถ้วยละยี่สิบบาทนั่นเองนะคะ จะใส่จะใส่สามสี่รสชาติรวมกันในถ้วยเดียวก็ได้นะคะเนาะแล้วก็มีข้าวเหนียว
ใส่ข้าวเหนียวไหมป้าถามอ่ะ
ข้าวเหนียวมูนแล้วก็มีถั่ว ลิสงโรยแล้วก็มีนมข้นแล้วก็ช็อกโกแลตโรยให้ด้วยนะคะ แล้วแต่ว่า
มีรสอะไรมั่งอะไร
ลูกค้าจะใส่อันไหนนะคะเลือกได้ตามชอบเลยนะคะ
นี่วันนี้วานิลา
นี่เนาะข้าวเหนียวนะคะนี่มีให้เลือกขนมปังก็มีนะคะ จะใส่ไอติมใส่ขนมปังก็ได้เนาะ พาเด็กๆก็เลยพาเด็กๆมาซื้อไอติมค่ะ
ใส่อันนี้ไหม
แล้วลูกค้าเยอะนะคะ ต้องรอคิวนิดนึง พาหลานๆมาซื้อไอติมนะคะเนี่ยขายดีมากๆเลยนะคะเนาะ คลิปในเสียงก็จะเป็นเสียงของคุณป้าออยลี่คุยกับหลานๆนั่นเองนะคะ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะคะหลานจะเยอะนิดนึงนะคะ
เอาถือ
สี่ห้าคนเลยนะคะ หลานเยอะมาก ก็นี่นะคะเป็นที่ถูกอกถูกใจของ คนทั่วไปรวมทั้งเด็กๆด้วยนะคะสำหรับไอติมไผ่ทองเนาะขายดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าพาไป
หรือจะเป็นรถเข็นไปจอดที่ตรงไหนก็ขายดีไปหมดเลยนะคะ มีให้เลือกมากมายนะคะ เป็นไอติมในตำนานนะคะ ขายมานานหลายปีเลยนะคะสำหรับยี่ห้อนี้เคยเห็นตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ อิ่มอร่อยในราคาเบาๆนะคะ เริ่มตั้งแต่สิบบาทขึ้นไปเนาะ ถ้าใครเห็นรถไอติมไผ่สีทองไปขายก็ลองซื้อทานดูนะคะรับรองไม่ผิดหวังนะคะ
เอาไอติมไหมเนี่ยป้าซื้อให้เอาไหม เอาไหนมาเลือกเอาเลย
เข้มข้นหวานมันอร่อยจริงๆค่ะ
เอาใส่ขนมปังหรือใส่ถ้วย
มีหลายสาขาน่าจะทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับไอติมไผ่สีทองเนาะ
เอาแบบนี้ไหมเอาถ้วยอย่างนี้เหรอ แล้วเอาใส่หมวก
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
Oilly Lifestyle Review ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวป้าซื้อให้
อาจจะตอบช้าหรือไปเที่ยวหาเพื่อนๆช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ต่างจังหวัดที่นครสวรรค์นะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้ไปให้พี่ปังเออแล้วกลับมาเร็วๆนะ ให้ใส่ข้าวเหนียวด้วยเหรอ อร่อยไหมเนี่ยป้าบอกแล้วให้มากับป้ามึงมากับแม่มึงอด อยู่งี้แหละเดี๋ยวพาไปซื้อใจเย็น
ไม่ใส่ เอาโกโก้
มาเร็วๆ
ไม่สะดวก
เอาใส่ไหน
จ่ายรวมกันกับสองคนนู้น
อันนี้อันนี้อันไหน
แบบนี้
เอาใส่นี้เหรออ่ะช็อกโกแลตหรือเอาอะไร
เอาช็อกโกแลต
เนี่ยช็อกโกแลตแบบไอ้ไอ้เนี่ยเหรอ ป้าหนูเอาใส่หมวกช็อกโกแลตอันหนึ่ง
<laughs> หมวกช็อกโกแลต
เรียกง่ายๆกล้วย
เออเรียกกลวย เรียกหมวก
เรียกไว้
เรียกหมวกได้ไหม
คนก่อ
<laughs> อ่ะหยิบเอาลูก อ่ะถ้วยด้วยทางโน้นถ้วย
ถ้วยได้เป็นยี่สิบนะ
จ้ะ
สิบบาทถ้วยถ้วยใหญ่ก็ อ้าวไม่ใช่หกสิบนี่มา
ถ้วยอันหนึ่งกลวยอันหนึ่ง
เป็นเป็นแปดสิบนะ
จ้า
จ้ะ เอามาถ้วยเลย ใหญ่เอาใส่ข้าวเหนียวใส่อะไรไหมคะ อย่างเนาะ
เอาไหมติมอ่ะ รอคิวเลย ไม่ใส่รองเท้าให้น้อง ก็นี่ไงเดี๋ยวพวกเขาซื้อก่อน
เอาสีอะไรรวมหรือยังไง
จะอะไร
แต่ดูน้องด้วยนะ
อันจะเป็นไฟไง